สบายดีสบายดีพ่อแม่พ right? uh, ี yeah, ่น้องเอฟซีบัสทุกคนเด้อบอกว่าจะอยู่ฝั่งฝั่งลาวเนาะหรือต่างประเทศเนาะพี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่อกับซองซอกึมคือเก่าพี่น้องวันนี้ซอกึมกะพามาเพื่อนน้องนุ่นเนาะพี่น้องมาอัปเดตเพื่อนน้องนุ่นเนาะพอดีว่ามีอ่าน้องๆทีมสังเกตผลจิมาแกะแกะไมมอันน่ะเทคาวน้องวันนี้หลังจากที่เฮาบริมาหลายมื่นเนาะกลับมาอัปเดตให้เอฟซีเบิ้งผู้ที่เป็นเอฟซีน้องนุ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวากัดยังบริกรได้ถ่าถ่าถ่าเอาดินเผากัระป พาน้องๆเพื่อนพามาแกะคานออกเนาะสบายดีน้องล่ะสบายดีโอ้อันนี้แกะคานยังเขาเอิ่นน้องล่ะแกะไปเที่ยวคานหนึ่งเนาะบปดนี้เพิ่นเพิ่นหายยังน้องล่ะบีดนี้อันนี้ก็มีแต่รออันเพิ่นเอาข้าวดินเอาข้าวดินเนาะโดย้าวข้าวดินราคาขึ้นคนละข้าวเลยอะอืออันนี่ะนาดโค้งล่างข้าบ้านนี้ ลูกน้องสรางแก้วนี่ได้ใจเนาะเปลี่ยนพันธุ์งานเนาะพี่น้องพักกันเพิ่นแยกงานกันเฮ็ดแล้วได้พี่น้องไอ้แบบน้องๆนี่เพิ่นสิฮู้หน้าที่เนาะของของกันแล้วก็ซอยกันผู้นึงเฮ็ดอันนึงผู้นึงเฮ็ดอันนึงโอ้สุดยอดเลยทีมงานสรางแก้วนี่ซอยเหลือกันสบายดีบอกคำค่อยฮ้อนแดดค่อยก็เลยปกหน้าสบายดีมันแดดเนาะแม่นมันฮ้อนแดดได้บอกคำเมืริมากระบอกคำใช้ผู้ท้องเนาะเบาซิทปั้นซุกผืนผ้าอันชาบัวไปซื้อเครื่องซื้อกิน ไปซชก่ออ่าไปซื้อเดี๋ยวกินมาซื้อเห็ดยูซ่าก็แล้วกันชื้อน้ำก้อนน้ำแข็งนี่แหละเพราะวื้ออยู่ในหมู่บ้านนี่มันมันน้อยอืออืเลยซื้อมงกุไปซื้ออยู่เก่งแหดบ่างแมน่นตลาดเก่งแหดไก่บ้านเราขี่ไปนี่เก่งแหดนะอขับโบไก่เราเนาะส่วนเบาค้ำไปซื้อน้ำกินบ่ตัวไหนนี่ใครคิดไปพาเขาไปเด้อคินจักไปเลยบ้างแมนคินจักไปก็ได้ข่อยอยากไปปตทนี่นะตุสบายดีเด้อตุตามด้วย สวัสดีบาตโตบี้เมื่อนี้เขาเป็นนินจาเลยมืนเรืองนี่คนินะรมีคนดูดูนอนด็กหน่อยมีคนหนาักหน่อบระคับเนาะตู๊กคำ ว่าอันคันแซมสลองยอดทรัพย์นี่บริชวนไปไปกินน,น้ำบอน้องๆคือคือว่าดูขยันแต่ก็ยอดทรัพย์ยอทัพได้านเกิดตู้ซิปนะชวนน้องไปกินน้ำเยีตไต่ต้นเลยมนมี้ววน้องีหมดขมินแล้วบกะมี่ตัวมี่โยแวทางไอแก้วว่ารอรถเผินรอรถน่าโซ่ทางรถตอนนี้เนงก็ มนคิดานข้าวคดนังางบ้านตัง่างคนทางน้องทางคนทางบ้านเออน้องใส่ไมคนแหละทั้งหมแหละทางทางไปดางเงินแกกระเบาคุณเนาะแกแบบมาสั่นขาเรามาแกแบบบ้บ่ครับมันนี่แกม่แบลอยเลเทจังมือเลยน้องหล่ะ ขึ้นเยยดได้บ่เนี่ยระคำใช่ๆบ่แตกบ่ไ่นักเก้าบ่อ้อยเก้าสิบเก้าตกบ้าจุดเก้าเปอร์เซ็นอ้ยนยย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 ยอยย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 ย่ยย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 ยอยยยยยยนยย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 ยเยยยนยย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  บุญกายีเราผู้ใหญ่ผู้ใจเฮ็ดเพื่อนให้ก็ซีงเฮ็ดวาสนาดอือบุญวาสนาเพื่อนเฮ็ดรุกมโฮมกันมีกร้ายบ้านังล่ะแกออกสนาจเป็นแบบกระเทิบนันทางไหนกงาะกไวไปวประกอบไม่ต้องประกอบก่อนมันก็สิญากเนาะ นอกนี้ก็เสือตะกะโลนี่น้องหล่าน้องหล่ามูเคยหล่าบ่ยังสดบ่สุขคนเนาะสดตดปวดท้อท้อท้่ธรรมดาได้น้องหล่าได้สมีป่แเพนนะโอ ข่อยสูดได้บอกคำไว้แม well> ่ข่อยสูดข่อยสดข่อยสวดข่อสวดอยสวป่อยสว่อยสวด่อว เจ้าของเฮือนไม่อยู่แต่ก็ต้องสร้างบ้านให้เงียบกลิบเปอยิว่าไม่ดิ้าจอั้เวนผ่านผ่าดินนี่ย มาชน่เนาะมนีมเน่แแนแก่แบบแก่แบบพี่เนอะแล้วไงไงตื่นเต้นุงนุ่นนะบอกคำเนาะทางหน้าเนี่ยกระเทิบบ่าหน้าบ้านเหตุข้นท่านค่ แกคือหั่นฆ้านี่บ่แกะนี่ง่ายทั้งสองคนก็นได้เนาะดยปั๊บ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 คุณแกะพี่น้อนงไอ้กีฬาเอามาไอ้กีฬาตกใจได้หนิมันเอามามาวางอะไรเน,หนาะพี่น้องแกะมาแล้วมาปลาไปไปใส่ต่ออีกใหม่ไปผสมปุแบบเทียร์คาได้อีกเนาะพี่น้องเนาะ สซกุมยางคมก่อนบอพี่น้องมันแดดเพื่อนน้องนุ่นนี่เป็นเพื่อนที่แปลกประหลาดที่สุดนะพี่น้องตั้งแต่เหตสายบุญมาเนาะค่ะวะเจ้าข,าาขอเงเพื่อนบ่คอยอยู่ยกันเนาะแล้ว่ะเพื่อนยังเหตสายสางหายผู้ใหญ่กันได้โอ้ยเนาะบุญลายสายยาววะสันดิคนเฮาแข่งแข่งบุญแข่ง แข่งเพื่อแข่งพ่ายแข่งได้พี่น้องแข่งบุญแข่งวาส,สนาแข่งบ่อใดคือเพิ่นว่ารีดีเดียมบัดผู้อยากได้อยากได้กะบ่ได้เนาะพี่น้องบัดผู้บ่อคือบ่อยากได้แต่ดได้นะพี่น้องอันนี้แหละบุญเนาะเพิ่นว่าบุญห้ามห้ามความคิดของคือว่าแหละผู้เพิ่นมีจุดประสงค์เก่งอยากเฮ็ดก็คือเพิ่นเว้าลเพิ่นต้องเฮ็ดเนาะเพิ่นบ่อยากแบบว่าให้ความหวังแล้วผัดนี้ไปหะนะแต่ความหมายว่า ก็น่อเียนมากับบุคคลอยู่เยอะเยังใจๆนาะเนอกกับบริษัทสัมภาระบริษัทบาวอืมาระึมาเนี้ยบุมยังหลายกับกัรมาเปิดแก้แบบไ้น้องนุ่นน้องเอ็งกาสศึกแกอันสุดท้ายได้ป่ะน จะมากเท้าเราเชื่อู่บน้องีบอกคำทางไบ่ช่วงล่งมาเ่าอยูาะมอูมกงล่งนันมาเกี่ยวเขาเป็นจะน้องมีพี่น้องยางอยู่เนาะวอะไรเพิ่่คนเดียวน้ออยู่กับ้าน แม่คนัขารง่ะมัเนบใจี่อยู่ได้ขับใจเี่ย่กาขับอันนี้บริเวณด้านหลังเนาะพี่น้องเพือนกันเลยหอยเห็ดเลย่สิบเอจะต้องงบสามแสนบาทหรือว่าประมาณหมื่นดอลเนาะพี่น้องหมื่นเหรียญหมื่นดอลล่าถ้าเกิดว่าเห็ดซัมมี่เนาะบ่ตกแต่ง อาชิชาบนอกในมุงหลังคาเนาะกะว่านะในชะตาสะกุมสะกุมกะว่าหรืองอาชีานป้ไปไปไประมาณหมื่นหมื่นหาหนึ่งหมื่นหาพันดอลลาร์เนาะหลังประมาณนี้ก,ก็ได้คิดว่าทีทีอันวินิชัยเบิกมาสักนึ่วินิชัยทีตำรวจเบิกทิกะนะพี่นอ้องกะกะในตาดีนะเพื่อลังนี้ก,ก็สิประมาณเอ่อหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหาพันดอลลาร์เนาะพี่นอ้องถ้าเป็นเงินไทยก็ตีไปหาแสนไปพี่นอ้องหาแสนบาทเดี๋ยวล้ง สุกย่างอุปกรณ์ปูนมันก็แพงบนพี่น้องเนาะเครื่องก่อสร้างขึ้นราคาเบิดอยู่ลาวนี่แพงแพงตอนนียังพี่น้องเงินเฟ้อเนาะเงินเฟ้อถ้าเกิดว่าตีเป็นเงินไทยเงินนี่แพงแพงแต่ว่ากะถ้าเกิดว่ามีเงินดอลลาร์เงินบาทอยู่แล้วมันกับกับโบเป็นยังนอนมันกะบรอดอันนั้นเพราะว่าเฮาเฮาบรอดไปซื้อเงินบาทเฮาบรอดเงินกี่ไปซื้อเงินบาทมันก็โอเคอยู่ถ้าเหตุไปจริงนะพี FR seldom, ่น yup ้องแต่คะแนนปะเออ มีเงินกีบไปซื้อเงินบาทมาเห็นเพือนนี่โอ้มีมีสกุลเงินกีบเนาะพี่น้องสุบราสุบราเขาถือสกุลเงินกีบเนาะแล้วเข้าไปซื้อเอาเงินบาทเนาะนี่คือว่าเงินมันกระชืได้หน่อยลงเนาะเพราะว่าเงินกีบเทามันค่อนข้างเฟื่องส่วนเฟื่องเงินเฟื่องเงินบ่อยมีราคาเนาะต้องหอบไปละลายเนาะเป็นกระสอบมันจะถ้าเกิดว่าสรได้เงินลังหนึ่งมาต้องแบกไปเลยแบกใส่กระเป๋านี่พักใหญ่เลยเพราะได้เงินลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปแหลกนะคันวะคันวะไปซื้อเงินบาทเนาะอุปกรณ์นั้นพอบางเถื่อส่วนใหญ่บ้านเขาคุ้มกับสีลาอุปกรณ์เป็นเงินบาทแน่ส่วนร้านนะส่วนร้านนี่คือร้อยเปอร์เซ็นต์กับอะไรเป็นเงินบาทเลยพี่น้องกับบ่อคอยบ่อคอยลาเลทเป็นเงินกีบไปดอกถ้าลาเลรจากบาทเปลี่ยนเป็นกีบกับสีลาเนาะพี่น้องเนาะกับสีลากะบางเถื่อพอนกะไลาเป็นเงินบาทเลยผู้ดิขั้นถ้าผู้ดเพิ่นมีเงินเงินบาทอยู่แล้วประกัดสีลาเป็นเงินบาทเลยจะง่ายกว่าใส่เป็นเงินบาทไปเลยจะบ่อขาดทุนเนาะ จะบวชขาดทุนมันกษียณได้อะซ้ำเก่าอะลรเพิ่นเกษียบอเข้ากษียณกรายไปเงินบาทลงสม,มุดว่าราคาสังเกตีนี่หนึ่งหมื่นบาทเนาะกระจายไปหนึ่งหมื่นบาทลดถ้าเขามีเงินบาทแต่ถ้าเขามีเงินกีบหนึ่งหมื่นบาทเขาก็ต้องเอาเงินกีบเขาเขาต้องมีเงินกีบประมาณหนึ่งหมื่นนี่อะไรไปอะไรไปอยู่หกล้านหกล้าน หกล้านเจ็ดแสนกี่บเนาะชัดจือบวพิดเหรียเงินนี่ถาแรกแรกออกกะหกหาศูนหกหาสามคันซื้อเงินบาทกับหกเจ็ศูนย์แหละประมาณนี้เนาะเงินมันมันบอยู่โตนะพี่น้องขึ้นขึ้นลงลงค้าคๆคือจังหุดนะพี่น้องคล้าย่าปะส่งได้คข้าคายท่านธนธรมัเนี่ยเงินมันกระสิ่งลงพี่น้องเออเนข้ายทนธรรนี่กระซิลงเงินนะคือช่วงนี้กระเงินลงอยู่หกหาสามหหศูนแล้วแต่ บางมือของเหรีเงินพี่น้องเนาะบุกงทีตามอัตราเลรเปลี่ยนไงซะตามราคาทองคงทองคำตามเงินเฟ้อเงินกีบเงินบาทแล้วแต่ว่าไปตามอ่าค่าขายพุ่นทองคำเงินคล้ายๆมันกระสีแบบอ่าคล้ายๆมันกระสีเอียงก็เขาเอินว่ามันเป็นเป็นเอียงเขาเอินการค้า เงินทำค้าขายขึ้นขึ้นลงลงบนในนอตพี่น้องเอฟเลดเงินกูมันมนี่สวิงขึ้นสวิงลงแหลยใกล้แล้วใกล้แล้ว ตากแดดตากลมเนาะเพื่อชได้เงินเพื่อถิ่นนองนองทีนี้แห่งงานเยลยแมนตอกๆแล้วก็ตะปูก็เก็บไว้ดีๆใน้ <จะ S 1> องหล่าเลยยันพากันมาเหยียบเผื่อล้วงเหยียบเตตานุชแล้วเจ้าตุ่มค่ำเล็สักยากันเตตานุชเพอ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 ตุ่มค่ำนี่สิมาเหยียบเองกับตุ่มบีเนาะเบิ้งขัดแล้วเก็บเนาะเออว่าด <จะ S 1> ี กระซิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะฝากพอดพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราในเด้อทีมงานตุศิษย์ซักกลิ่มเนาะพี่น้อง okay, คลิปนี้กบวยังไลค์ฝากพอดพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่คลิปนี้ซักกลิ่มก็ขอ,ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมารับชมมาติดตามคลิปชุมนะ่มห้าเนาะกะเห็นเอฟซีทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงค่ะทา,ายลำรวยลำรวยมีความสุขเด้อคลิปนี้ซักกลิ่มกระจะขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพอกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี